走り出せ走り出せ空高く鳩と差し。果てないこの海を越えて探しに行こうよ。誰も未だ見つけられない世界の奇跡を。高鳴る胸思いのまま突き進むだけさ。
ก็กลับมากับ part 4แล้วนะครับ กับเกม Terraria นะฮะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ อันที่ผิดถูกๆนะครับ ก็โดบยาฮะ มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างข้างล่างนะฮะ ฟิลตามกูมาฟิล อ๋อปริญญาปริญญา โอ้โห ทองเต็มเลยใต้ตีนเราเนี่ย โอ้ ทางซ้ายก็มี โอ้ เขาข้างล่างก่อน เฮ้ย ข้างบนมีของ ไอ้ฟิวกระโดดมาพร้อมกับกูเร็ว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 จะได้ไปด้วยกัน มันกระโดดได้สองต่อไม่ใช่เหรอ เอาบินบินเลยบินเลย เอา โดดดิโดดโดดโดด มุมแมลงมีประโยชน์นะฮะ ขั้นแรกก็คายพวกนี้ก่อนเลย แล้วก็ไปเปิดหีบ
เดี๋ยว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  กูขอ
อ๋อไอฟิวตาย คุณฟิวก็มัวแต่โลภนะฮะ ก็เลย หายไปในพริบตา
มาแล้วด้วยตอนเนี้ย มาเลย ไปมานานมาก
ก็ระหว่างรอคุณฟิวผมก็จะ ขุดของที่ผมเห็นไปก่อนนะฮะ เพราะมันมีเวลาจำกัดนะฮะ คุณฟิวต้องเข้าใจนะฮะ เพื่ออนาคตของเรานะฮะ เอ้ยแร่ทองเอ้ยแร่เงินยังไม่ค่อยเอาเดี๋ยว เออเห็นแล้วกูมีใส่อยู่แล้ว กูให้อยู่แล้วล่ะ โน่หายใจไม่ออก ที่เหลือก็รอคุณฟิลเขามาสมทบนะฮะ ผมขอขุดแร่ที่ผมเห็นกับตาของกับผมฝั่งข้างเองก่อนนะ พระเจ้าจอร์จมันยอดมากนะฮะ
ไอ้รองเท้าสีถ้าตกที่สูงแล้วจะไม่กดสเปซบาร์ไม่จะ
ท็อปปี้ของมึงอะนะ ท็อปปี้ของมึงหรือมันเป็น item ที่มึงกินเข้าไป
เขามี ตาสองครั้งลอง
เป็นเฉพาะของมึงไงของกูไม่ได้ พิมพ์มาแลกกันเลยไม่สน ฮะตอนนี้ผมก็อยู่กับตรงหน้าทองแล้วนะฮะ โนเอ้ยเกือบตายโห ถึงจะเป็นการที่ยากลำบากผมก็ต้องเอามันมาให้ได้นะฮะเพราะมันคือทองคำสุดล้ำค่านะฮะ เฮ้ย เฮ้ยรอดเฮ้ยเฮ้ยต้นเห็ด
ตัดดิ
ไว้ก่อนฮะต้นเห็ดไว้ก่อน นั่นทองหรือนั่น
ลงมาลึกมากแล้ว
มาตามที่กูปักไฟเอาไว้เลย
เปล่าที่ไม่กลับไปกับคุณ ร้องไห้เลย
โนกูจะตายแล้ว อากาศหายใจ
ก็ดีเลยว่ะเยี่ยม
เฮ้ยส้นตีนมึงดีจังวะเอามาบ้างดิฟิล
อ๋อจัดกูเจอขวด ขวดด้วย เออใช่ ขวดเนี่ย
เฮ้ย
ไม่รู้เอามาลองตั้ง
เฮ้ย มันมาอีกแล้วเชี่ยไส้เดือน
ลองตั้ง
เขารู้สึกเหมือนผมแม่งเป็นคนตาบอดยังไงไม่รู้ไม่มีแท่งไอ้นั่นอ่ะ ไม่มีแท่งไอ้นั่นแล้วมันลำบากอย่างนี้เนี่ยแม่ง เข้ามายิ่งลึกเท่าไหร่มันก็ไอ้นั่นไม่ได้
ไม่รู้กูลงมาลึกแล้วอ่ะ กูแบบ
เอาเชี่ยน้ำยาหมดฤทธิ์ ดก
แต่ของกู ที่ใส่
เอ้ย โอ้ยหายใจ เอ้ากดผิดนะฮะ
โอ้โห
ไอ้ฟิวเร็วเฮ้ยขอยืมมันนะสัก2อันดิ กูเจอแร่เร็วโอ้เดี๋ยวมึงทุรนทุรายเหมือนกูเอามาเร็ว
เอาแล้วมึงซื้อกูด้วยนะ สองอันเลยมึงแบ่งกูด้วย
แล้วก็อย่าลืมคุ้มกันบนนี้ด้วยนะ นะฮะบัดดี้ของผมก็มาแล้วนะฮะ อย่าให้ตัวอะไรมันลงไปนะ
เฮ้ย เฮ้ยบาสเดี๋ยวมันขึ้นไม่ได้หรอก
ขึ้นได้กูมีสเต็ปกูอยู่ ขนาดกูมองไม่เห็นอะไรกูยังขึ้นมาได้เลย
ไม่น่าลง
เนี่ยกูขุดไปสักนิดหนึ่งกูก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย ถ้ามาเยอะเรื่อยๆกู เงินทองมันไม่ใช่ของนอกกายนะฮะ
บอกแล้ว
เหลือ3แล้วเราก็ต้องไปฮะ ไอ้ฟิว ไอ้ฟิวขึ้นมาดิมึงตกน้ำอ่ะเฮ้ย
แล้วมึงจะมาบังทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย มารอ
มึงก็เอาไอ้นั่นวางเหมือนกูดิโอ้ไอ้แค่นั้นมันบินขึ้นไปแล้วโอ้มันบินขึ้นไปแล้ว ทางนี้หมดแล้ว
กูกระโดดสองของไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฆ่ามันดิฆ่ามัน โอ้ไส้เดือนโอ้ หัวหลุด
รอ
รู้ทางแล้วใช่ไหม
เออรู้
ก็ระหว่างที่รอคุณฟิลเขาก็เหมือนเดิมครับทางซ้ายเลยนะฮะ รอบนี้ได้แท่งอาเบะมาเยอะด้วย หลังจากที่คุณฟิลเสียชีวิตไปเมื่อกี้ผมก็เลยรับช่วงต่อแท่งอาเบะเขาไปนะฮะ ตรงนี้ก็หายใจได้ ตาทิพย์นี่มันดีจริงๆฮะ ขุดเข้าไปฮะอันนี้ก็ ไม่สนใจอะไรของค้างเต็ม คิดดูฮะขุดจนคลังเต็มฮะ
ลองดูด้วย กูโยน
โอ้เกมนี้มันดีจริงๆฮะไม่ต้องใช้เอ็กเรย์ก็มีไอเทมที่คล้ายเอ็กเรย์นะฮะ แม่ค้าแม่งกว่าจะได้เอ็กเรย์มา อันนี้ก็แค่หาในหีบเอาฮะชิวๆ จม น้ำยาเหลือ1 นาทีเลยต้องรีบ ยังมีอีกขวดหนึ่งฮะ ส่งไปก็มีแค่โหลอย่างเดียวไม่ไปดีกว่า คุณฟิวครับมาหรือยังฮะเนี่ย โอ้บรัสเจ้าหน่วย มาเอากำไรมึงด้วย อ้าวเอาไงล่ะทีนี้
สามตัวเลยเหรอ ตัวดูว่าจะแย่แล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ ตัวอะไรปะฟิล ฟิล ตัวอะไรเมื่อกี้
ตัวข้าสามตัว
ตูดแหกเลยนะฮะ โอ้อ้าว skeleton เดี๋ยวนี้ เป็นคนนิสัยอย่างเงี้ยโอ้อยากได้รองเท้าติดปีกของไอ้ฟิวอะ ฟิวอุตส่าห์ให้เลยเอามาแลกของเราเลย ฮิ
เอาไปหลายอย่างเลย
ดอกเข้าไป
เดียว เป็นไอเทม
หลังจากที่ผมใช้ความสามารถนะฮะ ก็เอ็กเรย์เห็นทองอยู่ข้างบนนะฮะไม่เยอะมากแต่ผมก็เอา skeleton อยากแจม ขุดเข้าไปนะฮะ ไอ้ฟิลทำไมเงียบจังวะ
ใช้สมาธิเกมที่มันอยู่
โอ้
เดี๋ยวต่อได้
โอ้มันมากกว่าที่ตาเห็น อือหือ ตอนนี้ผมไม่สนเรื่องลาวาแล้วนะฮะ หีบนั้นต้องเป็นของข้าเพียงผู้เดียว ฟิลข่าวดีเจอหีบ
นะ
เจอหีบ เข้าใจไหมหนูหอสระอีบอใบไม้
เดี๋ยวส่งพลังจิตไป
ก็ขอจบคลิปการ รีวิว Terraria Part 4เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย
ตายแล้ว